นี่ไม่ใช่แค่สาวงาม แต่นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงของไทย ไทยแลนด์ โอปอ มิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า พาลอยกระทงไทยขึ้นเวทีโลก ปีนี้เทศกาลลอยกระทงไม่ได้มีแค่แสงไฟจากเทียน แต่มีประกายจากมงกุฎมิสเวิลด์ด้วย โอปอ สุชาตา ช่วงศรี มิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า และทูตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมขบวนแห่ในงานมหาลอยกระทง ที่วัดพระราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกเป็นประธานเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่คนพูดถึงไม่ใช่แค่ความสวยของเธอ คือสารที่เธอส่งต่อ ลอยกระทงอย่างใส่ใจ ชมดอกไม้ไฟอย่างยั่งยืน ประโยคสั้นๆ แต่สะท้อนวิสัยทัศน์ระดับโลกของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ในฐานะทูตการท่องเที่ยว โอปอกำลังนำภาพลักษณ์ของเทศกาลไทย ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่พูดได้ทั้งโลก ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจท่องเที่ยว ถ้า Beauty Queens คือความงาม เธอคือ Queens of Sustainability ของจริง คอมเมนต์หน่อย ปีนี้คุณลอยกระทงแบบไหน